สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
หนู มา
มากินนำแม่ย่าเด้อบ่ว่าสิเป็น พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลก มากินมาแซ่บนำกันมื้อนี้มากินเมนูยั่วน้ำลาย <laughs> บักม่วงกับแจ่วปลาแดกพี่น้อง ก่อนสิกินสิจวดก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่ย่าพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะเด้อเพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกครั้งหลายๆคลิปจ้ามาพี่น้อง
มาลูกมา
<laughs> แซ่บบัดนี้แซ่บมา <laughs> อุ้ย
หนู
บักม่วงคุ้ยแจ่วปลาแดกแหม
มาเร็วๆกินไหม
บักม่วงคุ้ยแจ่วเทิงส้มเทิงเผ็ดพี่น้อง
เรียนตีเดียวนี่
เสียงหลานนะพี่น้องเด้อเสียงหลาน เสียงหลาน บักม่วงตุ้ยแจ่วปลาแดก ส้มดีแซ่บสุดยอด ส้มส้มส้ม ส้มคักส้มคักส้มคัก
ยังไม่หิวเหรอลูก
บรรยากาศ ตอนนี้เด้อพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกลิ้น ทั้งบ้านพี่น้องตกบ่ มื้อนี้อยู่ไสก็ว่าเป็นอากาศจังซี่คือกันเบิดพะนะ บักม่วงคุ้ยแจ่ว บักม่วงคุ้ยแจ่วปลาแดก เมนูยั่วน้ำลายเมนูตาแจ้งเลยล่ะพี่น้อง ว้าแจ่วปลาแดก
น้ำโขงก็กอดกันตายสามศพพ่อแม่ลูกอีกละ เฮ็ดหยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งบ่ทันเฮิม หน่วยหนึ่งเฮิมแล้ว หืม กินกับย่าไหมลูก หลาน หลานพี่น้องหลาน มีหลานชายผู้เดียว ส้ม เปรี้ยวลูกเปรี้ยวส้มส้มส้มลูกส้มมึง เดี๋ยวอย่ากิน อย่าถ่ายคลิปก่อน จ้ะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ถึงแซ่บ หลานข่อยก็ยากยากเฒ่าหลานเนี่ยเฒ่า
อยากกวน
แต่เล่นตัวสั่นแม่ยาเนาะ หลานข่อยกระได
ปวกไหนมานี่มา
หลานติดหลานติด
ปอก
พี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกเจ้านี่แซ่บๆ แจ่วก็ซื้อเอา บ่ได้ตำเอาดอกพี่น้องซื้อแจ่วกระป๋อง
ลงมาลูก
เมนูน้ำลายแตก มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินบักม่วงคุ้ยแจ่วนำกันเด้อ
แซ่บบ่อุ้ม นัวเด้อ ปานเทพเด้
บักม่วงคุ้ยแจ่วปลาแดก มา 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 มาคุยนำกัน มาคุยนำกัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บ <laughs> ตั้งแต่ต้นจนจบคลิป มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่ย่าพาแซ่บนั่นเด้อค่ะเด้อ เพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า คลิปนี้อิ่มแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
พี่ปุ้มทำไมเอาเหล็กเชื่อม